โอเคกลับมาสู่รายการเรานะครับแสบคูณสองแลกหมัดนะครับรอบนี้ครับคือรอบแสบไม่รู้ตัวนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะนำบุคคลคนหนึ่งออกมานะครับซึ่งบุคคลคนนี้ชั่วหรือมั่วนิ่มเรายังไม่ทราบตอนนี้คุณนาวินต้านะครับย้ายแท่นแล้วมาอยู่ในแท่นของให้รางวัลกับรางวัลของชีวิตสปายไวคูลเลอร์ครับ ทางด้านคุณแตนนะครับคุณแตนอยู่ในแท่นของครีมเปลี่ยนสีผมเวลล่าวีว่าคัลเลอร์ครับเพื่อสีผมชัดสวยเงางามมีชีวิตชีวาครับ วันนี้นะครับละครปริศนาของเรานะครับข้อนี้ทายถูกนะครับสามคะแนนข้อนี้สามคะแนนนะครับละครปริศนาของเราเรื่อง หลังคาแดงครับ
เจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากพี่ยามาอยู่หลังคาสีแดง
น้อง อะไรล่ะ
ฉันเป็นนางฟ้า
นางฟ้าอะไรล่ะมาอยู่ในนี้
นางฟ้าใจดีไง
อ่าเป็นนางฟ้าก็ได้เป็นนางฟ้าดีละนางฟ้าสวยจังเลยเออเป็นนางฟ้า
บ้า นางฟ้าอะไรจะมาขี้เหร่ขนาดนี้
ก็เมื่อกี้เธอบอกเธอเป็นนางฟ้าไงอะ
จริงๆแล้วฉันเป็นนางงาม
อ้าว
เปลี่ยนไปด้วย
แล้วนางงามขี้เหร่ได้ไงนางงามขี้เหร่ได้ไง
ใครใครขี้เหร่
จะเป็นนางงามแล้วขี้เหร่ได้ไงอ่ะ
ว้ายฉันขี้สามเหล่หรอก เฮ
ตอน้เราเป็นอะไรแน่นางฟ้าเป็นนางงาม
ย นางงามเปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา ฉันคุณ
นี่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 เป็นนางงามก็ไปประกวดสิมันอยู่ในนี้ทำไมล่ะ
นางงาม เออ
เอาเป็นนางงามอ่ะ
อย่ามาดุนะ
จะไม่ได้ดูเลย
พอทิพย์จะร้องไห้แล้ว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ว้ายจะบ้าขับไปดูตามาตาเรือจะชนคนเห็นไหม
ใครทำอะไรที่ไหนล่ะก็เงี่ยวเงี่ยวอยู่คนเดียวเนี่ย
อย่านะ
อะไรกัน
อย่าเข้ามานะ
ใครเข้าไปไหนล่ะเธอวิ่งเข้ามาน่ะ
แกจะปั้มฉัน แกจะปั้มฉันแกจะข่มขืนฉัน
ไม่มีใครไปทำอะไรเธอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนจะข่มขืนโอ้ยคนจะข่มขืน
บ้าอะไรไม่ได้ข่มขืน
อย่านะ อย่านะ
จะไม่ได้ทำอะไรเลยเธออยู่คนเดียวเนี่ย
ช่วยด้วย
น้องสาว
มันจะข่มขืนฉัน
ใครใครจะข่มขืนน้องสาว บอกซูเปอร์แมนมา
อ้วนด้วยเหรอ
ไอ้อ้วน
อะไรอะ
ข่มขืนเขาเหรอ
ไม่ได้ข่มขืนเขาบอกว่าเขาบอกเขาเป็นนางฟ้าผมก็บอกเขาเป็นนางฟ้าเขาก็ร้องจี๊ดจี๊ดแล้วมาดันผมเอาดันเนี่ยผมก็ผลักไปดิก็มาข่มขืนข่มขืนจะเข้าไปปอบ
เข้าไปปอบ
เออ
จะไปกินตับเขาเหรอ เป็นปอบเหรอ
ไม่ใช่ไปปลอบปลอบใจ ว้าย พูดใจไม่น่ามาไม่น่ามาขายปลาหมึกแถวนี้เลย
แล้วท่านรู้ไหมเราคือใคร
หัวหน้า
เราไม่ใช่ถั่วแระเราคือ
เป็นใครอะ
ซูเปอร์แมน
พอแล้วแหละเดี๋ยวเหนื่อย
เฮ้ยอยากให้มันทำเสียงนี้เลย
ว่าไงอะซูเปอร์แมน
เราคือผู้แมน
พอแล้วเขาไม่ทำแล้ว
ก็อยากให้เขาทำดิ
ซูเปอร์แมนคอยช่วยเหลือคนเหรอ
ใช่ดิผู้
จะไปช่วยใครมาเนี่ย
สรุปว่าตัวฉันบ้า สรุปว่าเธอก็บ้า สรุปว่าคนบ้า ไม่รู้เป็นบ้าแบบไร
โอ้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 
หยุด
เออแต่เนี่ยคนบ้าเต็มเลย
ฉันบอกให้หยุดถึงเวลากินยาทำไมไม่เข้าไปรายงานตัวต้องให้ออกมาตามทุกวี่ทุกวันฉันเหนื่อยสมชายมานี่เลย หลายครั้งหลายหนและสมชายเนี่ย ถึงเวลาทานยาทำไมไม่มาหาคุณหมอ
คือผมมาขายปลาหมึก
ไม่เกี่ยวอ่ะนี่บ้าขายปลาหมึกบ้าขายปลาหมึกอีกแล้วบ้าขายปลาหมึกกินยากินยากินยาฉันบอกให้กินยา
ทำไม
อ่ะดี กลืนให้หมดกลืนยาให้หมดกลืนยาให้หมด อีกแก้วเดียวกินให้หมดได้ไหมกินให้หมด อ้าว หลบซ่อนตัวเก่งแปลงตัวเก่งเอาเสื้อผ้าเอานู่นเอานี่มาใส่หลายครั้งหลายหนแล้ว อยากเป็นช่างฟิตเหรอแต่งตัวอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้คนพวกนั้นมันจับแต่งมาจากบ้านปกติ
ไอ้พวกนั้นมันจับแต่งแล้วก็
มันจับแต่ง
ตามมันเหรอ
โอ้โหเนี่ย ไอ้พวกเยี่ยลงบันบ้า
แล้วคุณเป็นใคร
ผมขายปลาหมึก
ขายปลาหมึก
โอ้ย
คุณขายปลาหมึกเหรอ
โดน รวบเลย
ตายแล้วผมต้องขอโทษเฮ้ยตอนนี้คนไข้มันหายไปไหนคนนึงอะ
เออ
คนไข้คนใหม่อยู่ไหนทำไมไม่เอารายงานตัวกับฉัน
มาแล้วมาแล้ว
ไปเอามา พอพอพอ เดี๋ยวพวกเธอทุกคนจะ นี่แกเป็นคนไข้คนใหม่ใช่ไหม ฉันถามว่าแกเป็นคนไข้คนใหม่ใช่ไหม ทำไมแกไม่มารายงานตัวกับหัวหน้าพยาบาลหรือบุรุษพยาบาลเพราะแกเป็นคนไข้คนใหม่ต้องเข้ามารับยา
ผมไม่ได้บ้าผมมีพยานว่าผมไม่ได้บ้า
อ่า แล้วพยานคนนั้นเป็นใคร
ผมโดนโอ้ยเป็นกระเป๋ารถเมล์เป็นกระเป๋ารถเมล์เป็นพยานผมได้นะผมไม่ได้บ้า
กระเป๋าคนนั้นน่ะนางฟ้าเสกเขาไปเอง
นั่นไปเอามาเลยไปเอามาเลย
มาเหรอ
ไปเอามาเลย
นางฟ้าไปเอามาให้ดู
ไปเอามาเลยเป็นพยานเลย
คุณเป็นกระเป๋ารถเมล์เหรอครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
จันจันทนาสีไก่
ชื่อเล่นมีไหม
ชุบแจงค่ะ
ชื่อคุณจุ๊บแจ้งเหรอ
จุ๊บแจงใช่ใช่จุ๊บแจง
จุ๊บแจ้งเหรอ
คนนี้ไม่ใช่
หึ
คนที่ฉันช่วยไว้
คนนี้ จุกแจงเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้เป็นกระเป๋ารถเมล์เปล่า
เป็นกระเป๋ารถเมล์
ปอสามหกนะ
ใช่
ช่วยไว้เหรอ
ช่วยไว้เหมือนกัน
รู้จักเขาหรือเปล่าคนนั้น
รู้จักเซ่
รู้จักแล้วบัวช้าทำไม ไปพาตัวเขามา ดังกับคนอื่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตกลงคุณเป็นกระเป๋ารถเมล์แน่นะ
ใช่
ปอสามหกนะ คนนี้ไม่คุณเคยไปช่วยเขามาเหรอ
เอ๊ ถูกต้อง
ปอสามหกเหรอ
ใช่ละ
ชื่อ
จุ๊บแจง
อ้าว
อ้าว
สรุปแล้วคนไหนล่ะเนี่ย
คนไหนล่ะเนี่ย